สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนก็กลับมาพบกับเรานะคะ กับช่วง FC Free Everything ค่ะ ก็วันนี้น่าจะ EP ที่ 11 นะคะ ถ้าจะไม่ผิดค่ะ โอเคก็ห่างหายจากช่วงนี้ไปนานมากๆเลยนะ เพราะว่าเราเพิ่งสอบเสร็จนะคะ ก็ปิดเทอมแล้ว แต่ว่ามันยังมีอีกด่านหนึ่งค่ะเพื่อนๆคือวันอาทิตย์นี้นะคะ เราต้องสอบเข้าม.4 นะคะ ก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอให้สอบติดสาธุโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูพัสดุของเพื่อนๆกันนะคะ ว่าอาทิตย์นี้มีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเก็บมาหลายอาทิตย์มากๆเลยนะ กว่าจะแบบรวบรวมมาได้นะคะ ก็ไม่มีเวลาด้วยแหละส่วนหนึ่งนะคะ ก็เรากลับมาถ่ายฉากหลังแบบนี้กันอีกแล้วนะคะ คิดถึงกันใช่ไหม <laughs> คือห่างหายจากฉากนี้ไปค่อนข้างนานกันเลยทีเดียวนะคะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนแรกเป็นใครพัสดุวันนี้นะคะ เราได้ทำการตัดไปหมดทุกอันแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ดูของข้างในเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันตะดำเอาเป็นอันนี้นะคะ มาจากน้องนิวนะคะ จากกรุงเทพนี่เอง นี่เลย โอเคก็ส่งมาให้แบบ EMS ด้วยนะคะ หลายวันแล้วแหละเราไม่ได้ดู โอเค เรามาดูกันตาดา ว้าว เดี๋ยวขออ่านโน้ตก่อนนี่นะคะ เขียนว่าพี่พาหนูส่งสกุชชี่และกระเป๋าไปให้หวังว่าจะชอบนะคะ ลายมือไม่สวยโน้ตหนึ่งของน้อยขอโทษด้วยนะคะ โน้ตสองโอเค มาดูอัน เฮ้อุ้ยน่ารัก เป็นพวงกุญแจน้องหมีนะคะ ไม่ก็น้องหมา มีหมวกอย่างนี้ด้วยกระดิ่งกุ้งกิ้งน่ารักมากๆเลย แล้วอย่างต่อมาจะเป็น อ๋อสกุชชี่นะคะ หมดแล้วนะ เป็นสกุชชี่ หน้าอะไรสักอย่างหนึ่งสีเขียวอุ้ยนุ่ม slow มาก ชิ้นนี้ slow มากเลยอ่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เอาของน้องคนนี้นะคะ มาจากเอมิกา มาสีนะคะ จากจังหวัดขอนแก่น A love P Punchy Smiley A love P P Punchy Smiley นี่น่ารักมาก เขียนมาทั่วซองเลยนะคะ นี่เลย ก็ส่งมาให้แบบรทบนะคะนี่ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูของกันแทมทะละแลมแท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 ม ว้าว น่ารัก เดี๋ยวขออ่านโน้ตก่อน โอ้โน้ต เขียนว่า to พี่พันรักพี่พันมาก ติดตามมาตลอดของที่ส่งให้อาจน้อยแต่ให้ด้วยใจนะคะ love พี่พันหนูชื่อเอนะคะ ขายมาม่าเกาหลี ติดต่อดึ๊บนี่
ใช่เรามาดูของที่น้องเอให้กันมา อย่างแรกจะเป็น bun แบบอุ้ยรู้สึกวันนี้ได้แต่ bun แบบนี้มานะนี่ อันนี้นะคะเป็นคาวาอิ bun สีเหลือง น่ารักมากนุ่ม slow มาก ต่อมานะคะจะเป็นโดนัทนะคะ เป็นแบบโดนกัดนะสีเหลือง อันนี้ก็นุ่ม slow มากอะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นขนมปังแผ่นนะคะ slow อีกแล้ว slow มาก อย่างต่อมานะคะจะเป็นอันนี้น่ารักมากเลยเป็นมังคุดนะคะ เราไม่เคยมีสกุชี่มังคุดเลยนะ อันนี้เนื้อแน่นนะคะ แต่ว่า slow นิดๆอย่างต่อมานะคะ จะเป็นอันนี้สกุชี่ homemade ของน้องเขานะคะ เป็นกีวีหรือเปล่า น่ารักมากเลยทำเหมือนมาก เหมือนมากอะ slow ด้วย ต่อมานะคะของเยอะมาก จะเป็นโดนัทแบบนี้ เหมือนโดนัทนมสดอะไรเงี้ยเนาะ โอเค แล้วก็จะมีพวกอันนี้นะคะ มีสกุชี่ด้านในด้วย น่ารักมากเลยอะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าตังค์น้องแมว แล้วก็มีเป็นผ้าเช็ดแว่นหรือเปล่า ขอบคุณมากๆนะคะ
มาเป็นพวกกล่องนะคะ ก็เอามาเป็นกล่องเล็กก่อนนะคะ มาจากคุณเบญจราวันนะคะ จังหวัดเชียงรายนี่เลย ก็ส่งมาให้แบบรทบเหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เปิดทางตูดนะ ทำทำแถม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 อ้ายอุ้ยส่งของกินมาให้ จะเป็นมาม่าเกาหลีซัมยังฮอชิเกะราเมงชีสนะคะ เป็นรสชีสด้วยเราชอบกินมาก แต่จริงๆชอบแบบรสธรรมดาที่สุดนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็อร่อยนะ แล้วก็มาอ่านโน้ตกันก่อน โน้ต FC ค่ะ เขียนว่า Hello สวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อ New Year หนูติดตามพี่มานานแล้วนะ FC ค่ะ หนูส่งมาม่าเกาหลีไปให้รีวิวด้วยนะ หนูเพิ่งเคยส่งพัสดุ FC เป็นครั้งแรกและพี่เป็นคนแรกเลย ขอบคุณมากๆนะคะ โอเค ก็ฝาก channel นิดนึง _new year free time underscore นะคะ น้องคนนี้เคยสั่งของเราด้วยนะคะ น้อง New Year จำได้ โอเค แล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นสกูชี่บันแบบนี้นะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ต่อมานะคะ เอาเป็นกล่องนี้แล้วกันนะคะ มาจากแยมโรช็อปอีกแล้วนะคะ แต่ว่า น้องที่ส่งมาให้เราชื่อชมพู่นะคะ แต่ว่าส่งมาในนามแยมโรช็อปนะคะ นี่ น้องชมพู่นะคะ ส่งแบบ EMS ด้วย น่ารักมาก โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องสั่งของอะไรมาให้เราบ้างแทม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  oh my god เยอะมาก โอเค อย่างแรกน่าจะเป็นของแถมจากร้านแยมโรช็อปนะคะ เป็นแอปเปิลโอ้โห โคตรมหาแข็ง มหากาพย์มาก มันแข็งมากเลย แต่ว่าเอาไปแบบไปห้อยได้อุ๊เออ มันแข็งมาก อย่างต่อมานะคะจะเป็นพริกนะคะอุ้ยน่ารักอะ่ะ ไม่เคยเห็นเลย เป็นสกูชี่พริกนะคะ น่ารักมาก กลิ่นหอมมาก ต่อมาจะเป็นนี่สกูชี่มะเขือม่วง <laughs> น่ารักเนาะ นี่นะคะ slow ด้วย ต่อมาจะเป็นเต่าสีชมพูนะคะนี่ก็น่ารักอะ่ะ สั่งมาให้เยอะมากโหอันนี้กลิ่นหอมมาก หอมแบบขนมปังเนยอะ่ะอย่างต่อมาจะเป็นจัมโบ้อีโมจิ bun นะคะ นี่ slow มาก สุดท้ายนะคะจะเป็นปังปอนอีโมจินะคะ อันนี้น่ารักมากเลยอะ slow มาก ก ขอบคุณน้องชมพู่มากๆเลยนะคะ
กล่องต่อมานะคะนี่กล่องใหญ่เบ้อเร่อเทิ่มเลยไซส์ 3ไซส์คอควายนั่นแหละ ก็มาจากทรัพยากรนะคะ น้องคนนี้เคยส่งมาให้เรารอบนึงแล้วนะคะจำได้ที่นามสกุลยากๆนะคะ ซึ่งเราก็อ่านไม่ออกอีกแล้ว นี่ ก็ส่งมาให้แบบ EMS โอ้หนักมาก โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมกัน 1 2 3ได้แดงอู้ my god น้องคนนี้จำได้ที่ชอบแบบแพ็คมาแยกให้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดถุงนี้กันก่อนนะ คือใส่ถุงแบบอย่างนี้มาให้ ใช่ ใช่เลย คนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือรอบที่2 <laughs> นี่มีโน้ตนะคะ โน้ต1จาก FC โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านโน้ตกันก่อนนะ ก็อ่านโน้ต1นะคะ เขียนว่า อุ้ยวาดรูปมาให้ด้วย น่ารักมาก สวัสดีค่ะพี่พันธ์จำหนูได้ไหมคะที่ส่งให้พี่พันธ์รอบแรกจำได้ค่ะ นี่รอบที่2แล้วขอให้ชอบนะคะ รักพี่พันธ์มากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ โอเค โน้ต2นะคะ รักพี่พันธ์มากๆนะคะ ขอให้ชอบของที่ส่งมาให้นะคะ รักเหมือนกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจากถุงนี้นะคะ ชิ้นแรก อุ้ยจะเป็นแตงโมนะคะ ใช่แตงโมหรือเปล่า หรือเป็นลูกบอล มันนิ่มๆนะคะ น่ารักมาก อย่างที่สองจะเป็นกล้วย มันแข็งๆอ่ะ แต่มันน่ารักมากๆเลยนะ ต่อมานะคะจะเป็นบันปอมปอมปูรินโดนกัดนะคะ อุ้ยตะคริวกิน <laughs> ตะคริวกิน ขอเปลี่ยนท่าแป๊บ โอเคจะเป็นบันปอมปอมปูริน ต่อมา นี่เป็นไทยากิสีเขียว อุ้ย สโลโพดนิ่มมาก คือเนื้อยวบมาก เฮ้ยเนื้อมันแบบ นี่คือสกุชี่เหรอ ขออนุญาตลองแกะอันนี้ เฮ้ย คือมันนิ่มจริงๆอะ ดูความยวบของมัน เฮ้ยดูดิ คือแบบ สามารถละลายได้ตรงนี้เลยอะ <laughs> น่ารักมาก โอเค เก็บก่อน <coughs> โอเค ต่อมานะคะ จะเป็นบันแพนด้านะคะ สีชมพูอันนี้ก็นิ่มมากเลยอะ ต่อมาเป็นอันนี้น่ารัก เป็นอะไรอะ อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เห็ดหรือเปล่า น่ารักมาก ต่อมาก็เป็น อ๋อ แอปเปิลนะคะ เหมือนของแยมโรช็อปเลย แข็งๆ แล้วก็นี้นะคะ เป็นเพื่อนกับตัวเมื่อกี้ น่ารักมากเลยอะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ บันคาวาอินะคะ นี่ลิปตันอีกแล้วนะคะ น้องคนนี้ของอันเก่ายังอยู่เลยนะ เป็น อันนี้ก็น่ารัก หัวใจนะคะ สีเขียว นี่มีความบีบได้อะแก น่ารักมากๆเลย
ถุงต่อมานะคะเอาเป็นถุงนี้แล้วกันเนาะก็ แกะไม่ออกขออนุญาตฉีกเลยแล้วกันนะคะ อือหือ อือหือ โอเค อย่างแรกจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะจัมโบ้แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ คืออะไรวะ Hello Kitty Donut เป็นแบบไซส์ใหญ่อะ slow มาก แล้วก็จะเป็นคาปินะคะรองเท้าสีเขียวเลย กลิ่นหอมมากเลยนะ น่ารักมากๆ ถุงสุดท้ายนะคะ ของน้องคนนี้นะคะ ก็คือ ฉีกนะ โอเค อย่างแรกจะเป็นโดนัทแบบนี้นะคะ slow ด้วยแกร แล้วก็จะเป็นพวก squishy homemade ของน้องนะคะ น่ารัก แล้วก็จะเป็นโดนัทหน้านี้ แล้วก็โอ้ถุงนี้เยอะมาก เป็นโดนัทพอนเดอริงนะคะ แล้วก็เป็นโดนัทอันนี้เนาะ อุ้ยปอมปอมปูรินของไม่แท้จ้า ใช่เคยมีตัวหนึ่งนะคะ แบบนี้เลย ชอบมากเพราะมัน slow มากๆ ตาหายด้วย <laughs> ไม่แต่มัน slow มากจริงๆอะคือชอบอะ ของไม่แท้งานเขาก็ดีนะ แต่ว่าเป็นโดนัทหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นโดนัทอีกหน้าหนึ่ง ให้มาเยอะมาก สุดท้ายนะคะ จะเป็นโดนัทสีเขียว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เกรงใจมากๆเลย
ท้ายของ EP นี้นะคะ ก็มาจากน้องปวิตราจรัสตุลางกูลนะคะ หรือว่าน้องยูมินั่นเองนะคะ นี่นะ คือมีความอลังการตรงชื่อที่อยู่เรา คือปริ้นมาแบบโอ้โห ทุกอย่างเห็นทุกอย่างเลยเห็นไหม <laughs> ส่งมาให้แบบ EMS ด้วยนะคะ กล่องหนักมาก ขนาดคอควายเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูไปพร้อมกันเลย ตาเดมอู้หูเยอะมากเลย อย่างแรกอันนี้จะเป็นสมุดซูมิโกะนะคะ ซูมิโกะกุราชิ น่ารักมาก เดี๋ยวเอาไว้ใช้เนาะ อย่างที่สองอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นกระติกน้ำนะคะ ลายเก๋มากอ่ะ ต่อมาจะเป็น น้องหมีนะคะ มีหัวใจด้านหลังด้วย ต่อมานะคะจะเป็นกระเป๋าตังค์นะคะ ลายวัวหรือเปล่า แล้วก็ต่อมาเป็นอะไรวะ อุ้ยสกุชี่แบรนด์พันช์นะคะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ น้องเขาเพ้นเป็นชื่อพันช์มา ลายมือน่ารักมากเลยอะ โห สโลว์มาก น่ารักมากเลย แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นเหมือน ขออ่านก่อนนะ ยางลบค่ะ อ๋อ เป็นยางลบนะ นี่ ลายน่ารักมาก ต่อมานะคะก็จะเป็นพวก ตุ๊กตา Angry Bird มีสติกเกอร์นะคะ แล้วก็มีแบบสมุดโน้ตอะไรต่างๆ นี่มีโน้ตอยู่ในนี้ เดี๋ยวขออ่านโน้ตก่อนนะคะ คลิปนานมากเลยขอตัดก่อน
โอเค อันนี้โน้ตนะคะ เขียนว่าสวัสดีค่ะพี่พันธ์หนูส่งของให้ไปครั้งแรก ไอขวดแดงๆคือขวดน้ำนะคะ อ๋อ ไอขวดแดงๆ อันนี้ใช่ไหมขวดน้ำ FC นะคะ เดี๋ยวน่าจะมีรอบสองแน่นอน ก้อนแดงที่เป็นก้อนเมฆคือยางลบนะคะ เปิด เป็นกลิ่นโคลาห้ามกินนะ เอ้ย ก้อนแดงไหนวะ อันไหนอะ อันนี้เหรอ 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 เดี๋ยวขอลอง เฮ้ย มันคือกลิ่นโคลาจริงๆเพื่อนๆ เก๋ไก่ไซเดอร์มาก นี่ เฮ้ยหอมมากเลยอะกลิ่นโค้กเลยอะ เออเก๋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  แล้วก็โอเค แล้วก็มีอีกโน้ตหนึ่งจำหนูได้ไหมที่ทักไลน์ไปหนูชื่อยูมินะคะจำได้ค่ะน้องยูมิ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันสุดท้าย อันนี้น่ารักมาก เขียนว่า surprise box to พี่พันช์ from Yumi โอเค เรามาเปิดกันตะเด ตะเด โอ้ น่ารักมาก มันคือน่าจะเป็นยางลบเหมือนกันนะคะ นี่เลย ขอบคุณน้องยูมิมากๆนะคะ
ใช่ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่ส่งของมาให้เรานะคะ เยอะมากๆเลย ก็คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย See you.